มันก็ยังดังอยู่ดีอ่ะมันดังอะครับ เบาไปเปล่า ไม่เบาอ่ะ ดัง เหลือแค่นี้พอละ <laughs> เหลือนิดเดียวเอง เหลืออย่างนี้จะเหลือเลยดีกว่า <laughs> ว่าแต่เพลงเพราะนะครับเนี่ยแบบไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล ทุย ไม่ใช่ อ๋อ นั่นมัน ดรีมเวิลด์ครับ สุดยอด น่าเที่ยวมากเลยครัช ไม่น่าเชื่อเลยนะครัช เพลงก็บันเทิงบันเทิง ดรีมเวิลด์ เงิม โอเค กูรู้ว่าดรีมเวิลด์ กูเข้าใจ ทำไม มีแขกมาต้อนรับเยอะ ดูท่านผู้ชมดูดิครับ คนตึมเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มีกล้อง มีแบต กูไม่อ่าน เอาตรงๆเลยนะครับ กูไม่อ่านนะครับ หยิบกล้องมาแล้วด้วย เปิดกล้อง เปิดถ่าย ถ่ายอะไรอะ What What เปิดแฟลชทำไม มันมีอะไรน่าสนใจอะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เมื่อกี้ผมตาฝาดป่ะครับ ทำไมอยู่ดีๆมันก็ เดี๋ยวนะ โอ้ แม่เจ้า โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็นะครับปราสาทเขาปิดประตูเขาไม่ต้อนรับเรานะครับ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ มันเปิดได้อะเปิดต้องเคาะ อ้าว ไม่ต้องเคาะเลย
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
ใครเปิดไฟอ่ะ เอ้ย อ้าว ใครเปิดไฟอ่ะ เอ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย oh my god oh my god oh my god กลัวหมดเลยค่ะกลัวหมดเลยค่ะกลัวมากเลยค่ะกลัวจนเต้นแรปเลยค่ะ เปิดได้เปล่าอ่ะ โอม เปิดไม่ได้ครับโอเคก็ เป็นอันจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ เกม Outlast นะครับทุย มันไม่ใช่ทางเข้าอ่ะคือมันเป็นทางหมาเข้าอ่ะ งั้นยอมเป็นหมาวันหนึ่ง <laughs> รถไฟเปิดด้วยครับสุดยอดครับมีไฟเราก็ย่อมเดินไปได้แน่นอน ปีนขึ้นไป What the ไม่กลัว สิ่งเล็กๆแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ ก็สนุกอยู่นะผมเข้าใจนะเข้าใจเล่นโอเคโอเคไปละ ไม่มาอะไรสรยงสรยุทธ์โว้ ยัดแค่จะทาน ได้ทานแล้วเว้ย ได้ทานแล้วเว้ยไม่มีอะไรเอาแต่ อ้าว ทำไมมึงปิด ไปทางนี้ก็ได้ อุ้ย น้ำอะไรอะครับ น้ำอะไรอะครับ เอาแต่ กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ดูไม่เสียงจะดังทำไม อยากจะถอดหูฟังมาก ถอดหูฟังแม่งนะครับไม่ต้องเล่นโดยจริงๆเล่นใส่หูฟังมันอีพิกนะครับ คือต้องบอกเลยนะฮะ ไม่ได้
They killed us. They got out. The variants.
อะไรอ่ะ
You can't fight them.
จันเอา น้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
You have to hide. You can unlock the main doors.
ใช่ป่าว
Security control.
มีประตูเปิดประตู โอ้ my god ไปไหนทางตัน เปิดได้ ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่มีอะไรครับจริงๆมันมีครับ ก็เปิดประตูนี้ไงเมื่อกี้เห็นประตูมันเปิดไงก็มันต้อนรับแล้วเหมือนบังคับทางเนาะ
Little pig.
โอ้ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร กูล่วงมา คือเป็นกูกูตายอ่ะจริงๆ
And who are you?
สูงประมาณ1ชั้นน่ะ แล้วหัวลงเต็มๆอ่ะ แต่ทำไมมึงไม่ตายอ่ะ โอ้
I see.
มึงถึกไปไหน เนี่ย
Merciful God, you have sent me an apostle.
แล้วนี่ใคร ส่องไฟฉายส่อง
Guard your life, son.
หน้าอัดหน้าอีกเอามึงอ้าว
You have a calling.
มึงยังลุกไหวอีกเหรอครับ ลุก ลุกตาม โอ้โห อะไรเนี่ยเช็ดแค่ กูไม่รู้ What อ๋อรู้ครับ อะไรอ่ะ จะลุกมาหาอย่างเดียวเลย Hey What is this? What is this? What is this? ดี จวน ไม่มั้ง ลุกเปล่าลุกไปลุกไปไม่ลุก วิ่ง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  โอเคได้คีย์การ์ดแล้วนะครับ กดแท็บไม่อ่านเราจะไม่อ่านเนื้อเรื่องทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ดูอะไรครับ มีอะไรดูเนี่ยฮะ เอากดให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว อะไรทำอะไรไม่ปากมึงกระเบี้ยวเลยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ ผมให้สำหรับเกมนี้เลยนะครับคือผมให้คะแนนสำหรับเกมนี้เลยนะครับก็ นะสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมาเล่นนะครับผมก็ นะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่กลัวเกมผีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับ ก็ปิดเกมไปครับ นะครับก็เลิกแคสครับ